เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ สภาพดีเลยครับ Accord รถบ้าน 100% ครับ สีสวยจัดนะครับ สวยๆ ตัวรถก็สวยครับ เดิมๆบางๆ บอดี้สวย โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามรอบคัน รถเดิมๆ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีรอยชนหนักครับ ไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยบุบเรียบเลยครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ มีลิ้นหน้าครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยสี่ก้าน มีแอร์แบ็กเบาะหนังสภาพดีไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลัง เปิดราคามาที่ 67,000 บาทครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ขอรูปเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติม สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ มีม่านหลังด้วยครับ ไว้บังแดด เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ ขับดีขี่ดีครับ รถปี 2000 ห้องโดยสารสะอาดตามนี้ครับ เครื่อง VTEC นะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ